ป๋าอีพ่ออีแม่มาเบิ่งเอารอดเพื่อพี่น้องสิเป็นลมลมไทยอีปีเจ้าของอีกเทื่อนึงว่าสิต่อไปเฮ้ยพี่น้อง ดงดงดง ดงเห็ดเพิงเขาสั่นถอยดงเห็ดเพิงหวาน <laughs> แต่ว่ามาสาโพดกับพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ ป้าเพื่อนพี่น้อง เบิ่งดงเห็ดเพิงหวานผู้กาด้วยนี่ป้าเพื่อนพี่น้อง ขอเบิ่งเด้อกับพ่อพี่น้องค่ะเบิ่งตั้งแต่ดอกมันเด้อป้า ด โอ้ยเสียดายอยู่เพื่อนพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ ป้าดเอานับด้วยกันเด้อหนึ่ง มานับเห็ดเพิงเทาใส่กันนะคะพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ป้าอันนี้แม่มางามแท้แต่เสียดายค่ะมาซาโพด ปื้อขอลงเบิ่งเลยเด้อค่ะเด้องามแหม่ ขอเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อป้าดพ่อแม่พี่น้องดูพุ่นน่ะ โอ้ยตอนนี้เพิ่นปล่อยเพิ่นกิบเก๋ในป่าแล้วค่ะนะป้าป้าป้าออกลูกออกหลานให้ลูกค้าเก็บคักเด้อ เอาบาทนี้ให้พี่น้องป้าดไข่เป็นลบปื๊ดเท่าใดแล้วคะนี่นับไม่เด้อค่ะเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ปื๊ดสี่เดี๋ยวนะพ่อพี่น้องป้าด ห้า หก เจ็ด แปดเฉพาะการไปจุ่มนี้นะคะนะเก้าเก้าสิเก็บค่ะอันเก้านี่ <laughs> เก้า เนาะ ป้าด ปืด ป้าด ป้าคอยมาเฮ็ดดงเฮ็ดเพิงโอ้ยโอ้ยพ่อพี่น้องคอยนับมาทวนพ่อพี่น้องมาเบิ่งซอยผู้ขาเด้ โอ้ผู้ขาสิเป็นลมค่ะผู้ขานับมาทวนอ้ายอีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่น้องโหเคยเห็นเขาสั่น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 ปาติโดสั่นไปสั่นมาหรือก็บ่พอเห็นหนึ่งค่ะพูนยีไก่พี่น้องเอาตาสั่นแล่นอีกแล้วป้า แต่ว่าว่าอันนี้เจ้าเห็นแล้วเจ้าสกลชิงลูกมีไปเรื่อยๆเห็ดเพิงอีหลีเห็ดเพิงหวาน แต่ว่าเฮามาซ่าโพดเจอไว้ได้เทือหนาตรงมาตรงนี้ป้าดลูกมาบัง มีประมาณสามสิบป้าดคนชิงลูก ป้าดไปพี่น้องไม่ได้ปากเป็นเด้ผู้ใดเบิ่งดูเบิ่งซอยผู้ขาด้วยค่ะผู้ขาไม่ได้ตาฝาดมันบ่พี่น้องโอ้ยผู้ขาอยากไล่สดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้บาดพ่อเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ป้าด ปืด ป้าดโอ้ยอีพ่ออีแม่โอ้ยเก็บเห็ดผึ่งมากผมจะเคยเห็นโอ้ยปาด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  โอ้ย โอ้ย ไอ้ห้องสะท้อนพ่อแม่พี่น้องเคยเหลือใจ ปื๊ดข่อยขึ้นมาซาแท้พ่อแม่พี่น้องข่อยขึ้นมามาไว้กันนี้โอ้ยกูขึ้นมาเหลือใจของเทนอบาทนี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ยป้าเอ้ยสะอ่อนคักสะอ่อนแน่ให้ห้องสะท้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะเจ้าชีวิตคือวิ่งรถนะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะผู้ขานี่มัน มันสะไปไม่สะอ่อนหลายค่ะจนตั้งสติบ่อยู่สะไปเจ้าของน่ะป้าป้า มันโพดโพดอีหลีเด้เจ้ามาเบิ่งเจ้าคนสิคนชิงลงนั่นแม่นเบิด ป้าไล่ตั้งแต่พุ่นมาพุ่นน่ะปื๊ดเอาหนึ่งแล้วเอานี่ป้าตัวเก็บกินไม่ได้แล้วป้าตัวหาซอกเอาแถวๆนี้ที่มันมีอันอ่อน สองเอาสามสี่ ห้าป๊าดพ่อแม่พี่น้องหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบร้อยพ่อแม่พี่น้องป๊าด โอ้ยข่อยมันเหลือใจเจ้าของแท้ กูสิห้องคักๆซะถอดพ่อแม่พี่น้องค่ะว่าบ่ม่วนซะถอดไปพ่อแม่พี่น้องมันเหลือใจเจ้าของซะถอดไปโอ้ยยังพ่อให้เก็บได้อยู่ตัวนี้อันนี้เด้เห็นว่ากระเดยเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อืม เพิ่นก็ให้ค่าแก่กีดอยู่ค่ะพ่อพี่น้องค่ะเทวดาฟ้าดินก็ได้เบิ่งดูมันก็ยังหลงเหลือให้ผู้ขาพ่อจะกินเก๋อยู่ค่ะพ่อพี่น้องโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ยพ่อพี่น้องผู้ขาจะเป็นลมลมไทยปีจะขอ <laughs> ดีใจแล้วค่ะ ดงดงไปสิไปแล้วกันเนาะ ตั้งแต่จ้ามาดามปุ่มบ่พ่อปวงไปละค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>